สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Mech Builder นะครับผมตัวเกมไม่ต้องบอกนะครับว่าเป็นยังไงดูหน้าจอน่าจะรู้นะครับ เราจะมา เอ่อประกอบ figure กันนะครับผมมาแล้วก็มาดูกันว่า figure แต่ละตัวนะฮะจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือ tutorial เลยนะ อ่าอันนี้นะครับผมอันนี้ประกอบหัวหุ่นนะครับผม นี่เสียงดังแป๊ะด้วยเป็นไง <laughs> สามชิ้นนะครับง่ายๆ อันนี้สอนเรา อ่าตัดนะครับ ตัดชิ้นส่วนออกจาก แผง นี่คืออะไร อันนี้คือตัวอย่างนะฮะตัวอย่างแต่เราเอาของมาบังนะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง ย้ายครับนี่นี่ตัวอย่างตัวอย่างหุ่นหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เราก็สามารถ อ่าตัด โอ้โหเสียงมันดีมากเลยเสียงมันดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะ ใคร ประกอบ figure นะครับน่าจะ คุ้นชินกับเสียงนี้ดีนะครับผมแปะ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  เกมนี้ไม่มีอะไรเลยครับผมเกมนี้แบบ สบายสบายเบาๆครับผม เรียบร้อยเราก็ประกอบครับผม นี่ อันนี้พวกนี้มันคือข้อต่อนะเดี๋ยวก่อนหาตัวก่อนตัวอยู่ไหนวะ อ้าวนี่ไม่ใช่เหรอ เออเออยัดหัวเข้าไป ขนาดมีมีตัวอย่างให้ดูยังประกอบไม่ถูก ยกไปยกขึ้นไปเออ อ้าวผิดผิด กรอบแขนขึ้นมา อ้าวไม่ติดไม่ติด แหมเฮ้ยตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่า ฮ่ามีติ๊กเกอร์นะครับผม ตัวนี้มีสติ๊กเกอร์ แยกก่อนแยกแยกชิ้นก่อน ตัวใหญ่นะครับผมแต่ว่า อ่าชิ้นส่วนไม่ได้เยอะครับแค่ชิ้นใหญ่เฉยๆ เป็นเกมแบบว่าเออแนวแบบชิลๆสบายๆนะครับผมไม่มีอะไรครับผม ก็ เรียกว่าไงอะประกอบ figure ในแบบของเรานะครับผม นี้ตัว tutorial มันแค่แบบว่า ให้เราประกอบเฉยๆอันนี้มีสติกเกอร์ให้แปะด้วย แต่จำเป็นต้องแปะตามแบบไหมไม่รู้นะฮะเดี๋ยวลองดู อาจจะไม่ต้องแปะตามแบบก็ได้อาจจะแบบ เราอยากแปะไงก็เรื่องของเราละแปะตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ย อาจจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอเค ขอดูตัวอย่าง โอ้ย ใหญ่เหลือเกิน อ่า มีติ๊กเกอร์นะครับผม มีตัวอย่างติ๊กเกอร์ให้ดู เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง ติดตามแบบนะฮะ คิดว่า คิดว่า ก่อนนะ ไอชิ้นไหนมันอยู่ตรงไหนวะ ลืมไปหมดเลยเนี่ย เอาเอา อันนี้มันใช่ ใช่หัวไปเนี่ย ไม่ใช่ นี่ตัว เออ เดี๋ยวแปะยัดเข้าไปก่อนนะครับผม แปะประกอบเข้าไปก่อน แล้วเดี๋ยว อันนี้มันชิ้นไหนวะ อ๋อ ขาหน้าแข้ง โอ้ มัน เออเรียกว่าซ้อนอยู่กับแผ่นตัวอย่างนะครับ เลยมองไม่เห็น อ่า อันไหน อันไหนแขนวะ ไหล่ หัวไหล่ ไม่ใช่ ต้องแขนก่อนดิ เอ่อ เอานะ อันนี้ผมงงเองละ นี่นี่ ใช่ปะ ไป เออ หามุมไม่ หามุมไม่ลงล็อกครับ ไอชิ้นนี้มี อ๋อ ตรงกลาง อันนี้มือ มือ มือ อันนี้มีชิ้นไหนวะ อ๋อ หลังขา อ่ะ เออ อยู่ไหนวะเนี่ย หามุมไม่ลงล็อก อ้าว แปะ เออ ไม่ติด อ้าว ไม่ดูด ไม่ดูด โอเค สติกเกอร์มาแล้วครับ สติกเกอร์ เอาสติกเกอร์นะครับ อันไหนแปะไหนบ้างวะ ขีดขีดที่แปะหัวเข่า ใช่ไหม ใช่ใช่ อันนี้เดี๋ยวลองแปะตามเขาไปก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยว ถึงเวลาหุ่นเราจริงๆเราค่อยแปะของเราเองนะครับ เดี๋ยวดูแล้วน่าจะแปะตามสบายนะครับผม หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ยเกมไม่น่าจะปิดกั้นขนาดนั้นหรอกครับ เกมน่าจะให้เราแบบตามสบายได้ อ่า ชิ้น ชิ้นนี้อยู่ตรงตรงกลาง โอเค เรียบร้อย อันนี้น่าจะเป็นไคจูหรือเปล่า ดูจากลักษณะ อ่า ทำสี ทำสี ตัวนี้มาทำสีนะฮะ นี่ เรียงครับ A B นะครับ อันนี้ C แล้วก็ D นะครับ E เออ มันจะได้แบบว่า เรียกว่าไง เป็นชิ้นส่วนไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวงงตาย เอ๊ะ เดี๋ยวพอแผงมันหลุดออกไปนะ ก็จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้นะครับว่าในชิ้นไหนของแผงไหน ที่เมื่อกี้มันงงเพราะมันปนกัน เอาจริง figure เป็นตัวตัวผมก็ไม่ได้เล่นนะ ได้แต่ เรียกไง ดูเขาเล่นอย่างเดียวนะ เพราะว่า ไม่รู้จะเล่นอันไหนดี นี่ไงก็มีเกมมาให้เล่นแล้วก็ได้ได้เล่นเนี่ยครับ จากเกมเนี่ยแหละ อันนี้น่าจะทำสีอย่างเดียวนะ น่าจะไม่มีติ๊กเกอร์เพราะว่ามันเป็น tutorial โอเค งั้นก็ อ่ะประกอบอันนี้ก่อนแล้วกัน เออ เข้าไปดิ เออ อันไหนมันคือตรงไหนวะเนี่ย เอาไม่หยิบตัวอย่างมาดู อ้าวมีติ๊กเกอร์ด้วย งั้นติ๊กเกอร์หลบไปก่อน อ่า ตัวอย่างครับ ขอดูตัวอย่าง อันนี้มันมันชิ้นไหนวะเนี่ย อันติ๊กเกอร์ไว้ก่อน แป๊บหนึ่ง อันนี้น่าจะติดที่หลังเออ ส่วนนี้ส่วนมือนะ ข้อมือ อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย ไอ้สองชิ้นเนี่ย เออ เออ อยู่ตรงไหน นี้ปะ ประกอบเข้าไปก่อน โอ้หัวเข่ามา แปะเข้าไป อ๋อ เป็นแค่ปลายตีนนี่เอง โอเค เออ อันนี้แล้วเนี่ย อันนี้อยู่ไหนอะ อ้าว โอเคครับ แล้วเอาติ๊กเกอร์มาแปะ ติ๊กเกอร์ อันนี้แถบใหญ่ครับ แถบใหญ่ แถบใหญ่ไว้นี่ เออ แล้วก็ไอ อยู่ตรงไหนวะ อันนี้ป่ะ เออ อันนี้เป๊ะเลย เป๊ะเลย ไอแถบแถบนี่มันอยู่ตรง ตรงนี้ ตรงนี้ มันเว้นให้อยู่ อ่ะ โอเคครับ แล้วไหนอะสีอะอ๋อทำอ๋อ มัน มันเสร็จแล้วครับ แต่จริงๆแล้วทำสีเองก็ได้ ใช่ไหม โอ้โห สี แต่ก่อนนะย้อนกลับยังไง มีหรือเปล่า สีมันแบบ ปรี๊ดเกินไป อ่ะ โอเค เอ้ย ใกล้เคียงว่ะ โอ้ มือแม่นเลยด้วย โอเคครับ อันนี้คือทำสีน่าจะแปะ เดี๋ยวไง น่าจะใส่ได้ทุกส่วนนะนะ เนี่ย อย่างเงี้ย เออ อันนี้นะครับ อ่า แมนนวล แมนนวล อ๋อ จะมี เอ่อ บอกลำดับการแปะใช่ไหม ว่าอันไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค งั้นก็แยกเหมือนเดิมก่อนครับ ทำไมแผงมันเยอะจังวะรอบนี้ โอ้โห มี มี โอ้โห เอฟ จี โอ้โห เยอะ ตัวนี้ละเอียดจัด ถ้างั้น เอางี้ดีกว่า ตัดเสร็จแล้วประกอบเลย เดี๋ยวงงครับผม เอานะ ขอคำหาไอ้นี่ก่อน เออ อืม อืม เข้าไหม ไม่ ไม่เข้า ไม่เข้า เออ อ่ะ อ่า มา อันนี้ประกบข้าง อ่า นั่นแหละครับ เสร็จแล้ว แขน ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว มาตัดวางรวมนี่เรียบร้อยครับผม ลืม ประกบ อันไหนประกบอันไหนวะ อ๋อ ประกบกับชิ้นใหญ่เลย รวมเลยไหม รวมได้ไหม อ่า รวมได้ อันนี้ B นะครับ นี่ C อ่ะ C น่าจะประกอบกับ B นะฮะ คิดว่า เออ เออ เดี๋ยวก่อนนะ มัน มันน่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ ไม่ได้ ได้ มันเป็นข้อต่อหมดเลย งั้นไว้ก่อน เอา เอาหัวแล้วกัน มา ชิ้นไหนวะเนี่ย อันนี้ประกอบข้าง เออ อันนี้น่าจะหัว เออ คือเขา เออเรียกว่าไง tutorial มี manual นะฮะ แต่ไม่ใช้ <laughs> นั่งประกอบเองเฉย อ่ะ ย้าย ย้าย เออ นี่นี่ประกอบขึ้นหน้า เออ คาง อันนั่นแหละ โอ้โห รู้มาก <laughs> รู้เยอะ แมนนวลไม่ต้องใช้เลย อ่า อันนี้ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่แถวนี้ แถวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ อันนี้แกน แกนลำตัว เออ เออ ประกอบแขนมา เออ นั่นแหละ จะเป็นตัวแล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นช่วงขานะ เอาหัวยัดเข้าไป เอาอันนี้มาก่อน แปะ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  ไหนชิ้นไหนประกอบตรงไหนกัน อันนี้น่าจะแปะแปะอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่ คืออ่าอะไรไงตัวอย่างก็มีให้ประกอบง่ายๆนะไม่ประกอบ มานั่งคำเอาเองเพื่ออะไรครับ ไหนแมนนวลอ้าวหัว นี่ A B C D F E F G อ่าแถวนี้ปะวะ น่าจะใช่ นี่ J อันนี้หลังติดติ๊กเกอร์แล้วก็อาจจะทำสีเอง นี่อ่าติดหลัง เออ เดี๋ยวกันนะแสดงว่าไอ้พวกนี้ต้องแปะ สักที่สักที่หนึ่ง อ่านั่นแหละ ว่าแล้วเชียว อ่าสักฝั่งหนึ่ง สักฝั่งหนึ่งครับสุ่มๆไปอ่าหัวเข่านะ แล้วก็ อ่าโอเคเจอแล้ว แต่ว่า มันขาดข้อต่อช่วงนี้ไปครับ อ่ะประกอบประกอบใช่ปะ ใช่ดิเออใช่ดิ ก็เหลืออันนี้อันนี้คืออะไรวะ <laughs> E นะครับส่วน E ส่วน E อยู่ตรงไหนเอ่ย มันมันชิ้นชิ้นเดี๋ยวกันนะ เออเป็นเป็นไฟเป็นแบบ ออร่าในตัว เรียบร้อยครับแต่เดี๋ยวก็แปะติ๊กเกอร์ สติกเกอร์อ๋อสติกเกอร์เปลี่ยนสีได้ อย่างเช่นนี่อย่างสีเหลือง นี่อย่างสีเหลืองเลย อ่ะ เอาเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวลอกลอกก่อนเออ อ่าอย่างสีเหลืองนะแล้วก็ตรงไหนน้องหน้าอกหน้าอกขอเขียวเขียว หน้าอกขอเขียวเขียวหน่อย แล้วก็ตรงมือนะฮะตรงมือ มือขอสีแดงไงมือ แล้วก็ตรงขานะขาขอสีฟ้าแล้วกันนะงั้น มันไม่แบบมันไม่ฟ้าสว่างอ่ะมันเป็นแบบน้ำเงินอ่ะ แฮ่สี <laughs> colorful จริงๆอ่ะนะครับตัว tutorial ตัวสุดท้าย อ๋อแยกอ๋อเอาไปหลบได้โอเคครับผม คือมันเอาไปหลบนี่อ่าเห็นนะนี่หลบมิดก็ได้นะหรือว่าจะแบ่งโอเค แต่เราใช้วิธีนี้ครับตัดประกอบเลย อันนี้ อ้าว เออ ประกอบแปะลงไป แปะลงไป ข้อต่อสักฝั่งหนึ่งอะ ทำไมมัน ทำไม ทำไมเราไม่ต่อกัน มัน โอ้ย ไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่พวกเดียวกันแล้ว ท่าทาง งั้นเอา B ขึ้นมานะฮะ น่าจะมาเสริมเติมแต่งได้ อ่า ตัดมาครับ ตัดมา ตัดหมดแล้วก็ประกอบซะ นี่ก่อน แผ่นปิดก่อนเลยนะ ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะ มีสมุดคู่มือให้ไม่ดูนะครับผม ก็มาคำประกอบเอง อันนี้คือหัวก่อน ชิ้นหัวอยู่ไหนครับ อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้น่าจะลำตัว อ่านี่ชิ้นหัว ชิ้นหัว ตัดให้หมด แล้วก็แปะแปะเข้าไป อ่า ตัวนี้น่าจะต้องทำสีเองทั้งหมดนะฮะ โอเค ได้หัวแล้วหนึ่ง อ่า นี่ไงแขน แขนที่สงสัยนะ <laughs> อ่า มีป่ะ มีป่ะ อ่า นี่มันเป็นข้อต่อด้านใน เออ แล้วก็ เอ่อ อันนี้ อันนี้แปะ แปะนอก โอเค ตัวนี้ก็นอกแขนอีกทีหนึ่งฮะ แล้วชิ้นนี้ล่ะ อ่า เอาติดเข้าไป ชิ้นต่อไปครับ ขา ขา อาจารย์นี่แหละ อันเบลเลอร์เทอร์ ใช้แขนเหมือน เกะกะนะฮะ อ่ะ ก็ ก็ดีนะ ชิ้นใหญ่ก็ดีครับ จะได้ประกอบง่ายครับ อันนี้ขามันคนละข้างครับ ไขว้กันอยู่ ซ้ายกับขวานะ อันนี้มันชิ้นไหนวะเนี่ย นี่แปะแปะ เออ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นสีบอร์ดบอร์ดที่เราวางอ่าใช่ครับสีบอร์ด แล้วแต่เลยครับใครชอบบอร์ดสีไหนเลือกเองเลยครับผม นี้บอร์ดมาตรฐานนะ เขียว อ่าชิ้นต่อไปลำตัวนะฮะลำตัวลำตัวอ่ะนี่ก่อนเลย แกนด้านใน เขาใช้ C กับ D นะครับผม นี่เอา C ก่อนนะครับเพราะ C เป็นแกนด้านในลำตัวนะครับ D จะเป็นด้านนอก ที่เอามาแปะทับปิดแกนนะฮะ อ่า แปะเข้าไปแปะเข้าไป อันนี้อยู่ไหนอ๋ออยู่ตรงหัวไหล่ แล้วก็ดีนะครับผม กันนะย้ายเอาก่อน มันทับกันอยู่เดี๋ยวมองไม่เห็น อ่า อ้าว แล้วก็อันอันไหนเอ่ย นี่ไม่ได้แปะเลยเหรอ อันนี้น่าจะแปะทับด้านนอกอ่าใช่ อ๋อเป็นแกนจับขานะฮะ แต่อันนี้อยู่ตรงกลางโอเค อยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยเออถูกแล้ว อันนี้สอนติดติ๊กเกอร์นะฮะงั้นเดี๋ยวเราขึ้นตัวก่อนแล้วกัน โอเค อ่ะ เดี๋ยวติ๊กเกอร์เหยียบไปก่อนเหลือแกนขานะอันนี้ แกนต่อขา อ่ะเรียบร้อยน่าจะเออเสร็จแล้วแหละเนี่ย ร้อยลากไม่มา อืม เอานี่ก็เกะกะ งั้นติ๊กเกอร์ครับผม อ่าศูนย์นะครับเลขศูนย์เป็นสีดำไปเลยเลขศูนย์ ตอนนี้หุ่นเราสีอะไรเรายังไม่รู้นะครับผมแปะสีดำไปก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาละเลงอ่าสีหุ่นทีหลัง พอพอจะนึกออกครับว่าหุ่นสีอะไร โทนโทนแนวแนวนี้แหละครับขาวๆดำๆ ประมาณนี้ เอ๊ะมันเลื่อนนะช่างมันละ <laughs> นี่ครับขา ติ๊กเกอร์มันได้แค่นี้จริงๆครับ อ่านี่ครับถ้าเกิดจะเป็นขาวดำก็ได้นะครับหรือว่าเราจะมาลงสีเอง อ่าเนี่ยครับอย่างประมาณประมาณนี้อ่า แล้วก็จะมีดำดำปีนะดำปี ดำปีแบบอย่างนี้ โอ้ดำดำไป ดำซะแบบไม่เห็นชิ้นส่วนเลย เอาเทาๆไปเทาๆไป อันนี้จิ้มตามใจอยากนะครับผมอยากอยากจิ้มตรงไหนจิ้มเลยฮะเนี่ยจะเทาๆจะดำๆตรงไหนจิ้มไปเลยฮะ แกนนั้นเออหูยชิ้นทั้งชิ้นเลยไม่เอาไม่เอา อันนี้ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ที่นี่ สีสีอ่อนลงมาหน่อยฮะ อ่าเหมือนเหมือนแดงแดงจะเริ่มเยอะไปเดี๋ยวถมถมดำไป ถมดำดำเทาๆให้หน่อย มันมันไม่ขาวกว่านี้ใช่ไหมงั้นงั้นไม่เอา อืม นี่เลยนี่เลยเขียวแบบเขียวปีเลย <laughs> เนี่ยแหละครับหุ่น tutorial ของผมครับผม อ่าแล้วครับก็หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นเนี่ยครับประกอบอ่าหน้าตาประมาณนี้นะฮะมีหลายแบบนะครับก็เราไปก็ <laughs> พวกเราก็แบบว่าประกอบแล้วก็อ่าติดติ๊กเกอร์ละเลงสีกันเองได้นะครับแล้วก็ อ๋อนี่อันนี้ชิบิเกตนะครับผมก็จะมีเกต นี่เฉพาะหัวอย่างเดียวครับไม่ใช่ head อันนี้เป็นแบบประเภทตัวร้าย อันนี้แบบ อ่าไม่ใช่กิลเลียนนะครับผม อันนี้เป็น medium นะครับผม อันนี้เป็นเอ่อ former อันนี้เป็นพวกอ่าอะไรนะ อ่าไอไอจูไอจัดนะครับไอจัด ส่วนนี้ก็เป็น hard grade นะครับผมก็ ใครดูแล้วติดชอบนะครับผมอยากไปนั่งเล่นเองละเลงสีเองก็ ไปติดอ่าไปกดซื้อกันได้นะครับผม ยังไงก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันก่อนไปนะครับ เจอกันนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วครับ